เอาล่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนกันโอ้ยเหนื่อยจังเลยอะตะโกนหาแม่มึงเลย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อควีนนะคะ ปีนี้ก็อยู่ม.5 แล้ว ความจริงแล้วฉันแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งนะคะ และเราเข้าห้องไปเราจะได้รู้เองค่ะ
ใครอยากรู้วะ
นั่นไง ให้ตายสิ ฉันมาสายซะได้ ไปหาหน่อยดีกว่า
นี่ควีนทำไมมาโรงเรียนสายจังฮะนี่มันกี่โมงแล้ว
ไม่ได้ชื่อคีรีนโว้ย อ๋อขอโทษทีพอดีว่าฉันตื่นสายหน่อยล่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกแค่ยิ้มโลกเราก็สดใสแล้ว
สดใสอะไรของเองปัญญาอ่อนเว้ยวันนี้น่ะฉันกะว่าฉันจะไปกินซูชิที่ข้าวปั้นนะจักรแลเปียกขอโชว์ก่อนอุ้ยอร่อยจังเลย
ลาบนี่น่ารักจริงๆ ขนาดกินของมุมมามแบบนี้ยังน่ารักเลย สมแล้วที่จะเป็นพ่อของลูกในอนาคต
เฮ้ยมองเลยวะไม่กินขอนะเว้ย
ไม่ไม่ไม่นี่ของเราไม่ต้องมาแย่งเลย
อะไรวะก็ตั้งนานเห็นไม่กิน
อ๋อ แค่มองเธอเราก็อิ่มแล้วอะดีจริงๆที่ได้นายเป็นพ่อของลูก
อะไรวะกูเป็นตุ๊ดมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเลยสัตว์เอ้ยไปเรียนกันเถอะเดี๋ยวไปเรียนสายโดนครูด่าเอาล่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาสอนภาษาจีนกันนะครับเฉียงชิ่งเฉียงเฉียงชิ่งเขียนตัวเฉียงขึ้นนะครับ
เฮ้ยลาฟนี่หล่อจริงๆเลย ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม ลาฟเนี่ยคือผู้ชายที่ฉันชอบค่ะ เขาหล่อแล้วก็มีเสน่ห์มากมองมุมไหนก็หล่อ ฉันแอบชอบเขามาตั้งแต่ยังเรียนอนุบาลหนึ่งแล้วค่ะ เขานี่หล่อจริงๆเลยนะว่าไหม อืม ฉันน่ะว่าจะขอเขาแต่งงานในอนาคตไม่รู้จะรับหรือเปล่านะ <laughs> เฮ้ยบ่นเยอะนะนอนดีกว่าปวดหัว
เอาอะไรวะงานยังเขียนไม่เสร็จก็นอนอีกแล้วเอนี่มันขี้เกียจจริงๆใครจะไปเป็นแม่ของลูกวะยาวจริง
โอ๊ยเสียงใครบ่นเนี่ย อุ๊ยทำไมข้อนี้มันยากจังเลยเนี่ยลาฟทำไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ยยากจริงๆเลย
นี่ทำเป็นไหมทำไม่เป็นฉันสอน
เออ ก็ทำไม่เป็นอะดิแต่ลาฟช่วยสอนหน่อยก็ดีนะ
นี่ตรงนี้ต้องทำอย่างนี้นะโอ้ยขอโทษทีเผื่อจับมือตรงนี้เนี่ยเอา1 บวก 1นะจะได้3
โอ้ยจริงเหรอนั่นอัจฉริยะจริงๆเลยฉันน่ะชอบนายมาตั้งนานแล้ว
จริงเหรอโอ้เขินเลยเนี่ยไม่อยากจะนึกเลยว่าเธอคือชอบฉันด้วยแหมเขินจริงๆเลย
ก็นั่นสิเนาะ ลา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 ฉันนี่มาแล้วหวัดดีจ้าลาหวัดดีจ้าควีนนี่ควีนหลบไปได้ไหมคะเราจะนั่งตรงนี้อ่ะนี่มันที่เราซื้อไว้ เอาจริงเหรอขอโทษทีจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวกูไปหยิบสมุดก่อนโอ้ยหยิบไปถึงโอ้ยปีนปีนปีนโอ้ยปีนเป็นสไปเดอร์แมนเลย
โอ้ได้หนังสือมาแล้วรีบเดินไปหาลากับไอ้นั่นดีกว่า อุ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้นั่นมันอะไรน่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ๊ะใช่ใช่ใช่กางเกงในสีชมพูมันสวยมากเลยเราอยากได้อุ๊ยควีนมานั่งนี่สิจ้าวันนี้กำลังคุยกำลังมันเลยอ่ะอุ๊ยม่วนจอยมากมาเร็วมาเร็วมาเมากัน เออโอเคโอเค เออแต่ว่าเราต้องรีบกลับแล้วพอดีแม่เราเรียกไปซักกางเกงในอ่ะแล้วก็เสื้อในหมดแล้วด้วยเอ้าเหรอโอเคให้เราไปช่วยไหมเราเป็นแม่บ้านนะเราซักผ้าเก่งใช่ไหมรับ
ใช่ใช่มันเคยซักกางเกงในให้เราดู
อ๋อเคยซักกางเกงในให้รับนี่เอง
สงสัยเป็นคู่รักกันแน่นอน
อุ้ยเดินจับมือโอ้ยรับที่รักหล่อจังเลย
Jealousy jealousy anyone anyone Jealousy jealousy เอเยอุ้ยไอติมอร่อยจังเลยไอติมรสกล้วยอุ้ยอร่อยจริงๆกินมีคำหนึ่งอุ้ยมองคู่รักสิแม่งเงยกินก็อร่อยเชียวแม้มองตายังท้องก็ได้วะเนี่ย
โอ้ยลาวันนี้เราจะไปซื้อเสื้อในใหม่อ่ะลาชอบลายไหนอ่ะ
โอ้เราใช่เราชอบเสื้อในลายกล้วยน่ะเออนี่เธอกลับบ้านก่อนได้ไหมพอดีว่าเราอยากอยู่กับแฟนนะที่น่ารำคาญจริงๆเลย
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนก็ได้
เออเนาะเนาะเนาะน่ารำคาญจริง
<laughs> เออนี่ลาวันนี้เราอยากจะไป เที่ยวซาฟารี
ๆพอดีว่าเมียกูเออว่ากลับบ้านไปแล้วพอดีว่าเมียรีบกลับไปซักผ้าให้แม่อะเออเออแล้วนี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมดูเศร้าๆจังเลย
พอดีว่าความจริงแล้วเรามีเรื่องจะบอกกันลาบเราต้องย้ายไปเรียนต่างประเทศแล้ว ความจริงแล้ว
เอออะไรนะเรียนต่างประเทศเหรอ
ใช่ เราต้องไปหาลีโอนาร์โด ดิคาปิโออ่ะที่เขาจองเราเป็นสามีภรรยาในวันพรุ่งนี้น่ะ เราต้องรีบไปแล้วเจอกันนะ ลาบความจริงแล้ว ความจริงแล้วฉันเป็นกระเทย
กระเทยแปลงแล้ว
Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop dop deep deep Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop dop deep deep
Skibidi Toilet เมื่อกี้มันอะไรเนี่ย oh my god ต้องตามไปดูซะหน่อยแล้ว โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินเดินโอ้ยโอ้ยติดติดโอ้ยโอ้ยเจ็บหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะ ฮะ นั่นมัน ความสวยของเธอ มันทำผมร้องไห้
ถ้านายแอบชอบฉัน แน่จริงก็บินตามฉันขึ้นมาสิ ขึ้นมา ฉันจะรับนายเอง ฉันชอบนายนะรับ
โอ้ทารก โอ้พระสงฆ์ผมจะไปหาคุณเดี๋ยวนี้ คุณรอผมก่อนนะควีน ผมรักคุณ ผมรักคุณ โอ้เหยียบมือก่อน โอ้ คุณมันช่างแข็งแกร่ง ผู้ชายตัวร่ำบึกอย่างผม ยังไงขึ้นแค่อ้าว อู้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 เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ วิ่งหนีอะไร โอ้ ที่รัก พี่รักรอผมก่อน ควีน ควีน ควีนอ้าตีลังกาสามตลบอ้าเออ โอ้โอ้ผมยังมีแรง
โอ้ยมาจู้กับฉันเลยมาจับฉันนะโอ้ยไปไปโอ้ยโอ้ยเจอเป็นไงล่ะหมัดทะเลง
คุณอยู่นะครับ อยู่นะครับ โอ้ เออ เออเออ เออ เมืองนี้จะต้องไม่มี กรี ฉันจะต้องเป็นผู้หญิงคนเดียวเท่านั้น เกร แกอยู่ไหน อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆเรามาหามามาเพื่อนๆอยู่ไหนอะโอ๊ยโอ๊ย